กว่าจะได้นอนนะครับเพื่อนๆก็7โมงเช้านะนั่งเคลียร์ position จนหมดนะครับเพราะผมรอ time frame day ปิดอยู่นะว่าจะปิดยังไงนะครับแล้วก็เป็นไปตามที่เราคาดเลย Bitcoin ก็ drop ลงมาอีก 3% นะครับหลังจากที่ปิดตอนช่วง7โมงนะครับลงมาแถวประมาณ 26,200 เหรียญละในฝั่งของเทรดเดอร์ทั่วโลกนะครับพอแตกรวมกันนะกว่า 60,000 คนเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเป็นฝั่ง long แน่นอนเนาะตลาดตอนนี้เรามองไงกันต่อเดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูครับ และสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย Miningpro ครับ Miningpro นะครับเป็นบริษัทที่ให้บริการครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องการขุด Bitcoin นะครับซึ่งเขาจำหน่ายเครื่องขุด Bitcoin พร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับเราสามารถบริหารจัดการผ่านคลาวด์แบบ 100% ได้เลย เรียกได้ว่าจบครบเรื่องการขุด Bitcoin ต้อง Miningpro ครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ และตอนนี้นะครับลองทุนก็มีกิจกรรมพิเศษนะครับที่มีชื่อว่าลองทุน Exclusive Lucky Draw นะครับที่มีเงินรางวัลแจกให้เพื่อนๆนะรวมกันเนี่ยกว่า 80,000 USDT เลยนะครับซึ่งระยะเวลากิจกรรมนะครับมีแค่ 7 วันเท่านั้นนะสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับมากด Register นะครับหรือว่ากด Enroll นะสำหรับคนที่มีการ Register ผ่านลิงก์ของลองทุนแล้วนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่ยังไม่มี Account เนี่ยก็สามารถร่วมกิจกรรมได้นะครับซึ่งเราจะมีแจกด้วยกัน2เลเวลด้วยกันนะครับแล้วก็รางวัลที่แจกอยู่ในนี้เนาะก็จะมีตัว Contract Voucher นะครับที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถนำ Contract Voucher ตรงนี้ไปเทรดนะเพื่อทำเงินได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดเป็นกำไรเนี่ยสามารถถอนได้ด้วยนะครับตรงนี้มีแจกสูงถึงนะ200 USDT นะครับแล้วก็มีพวกไอเทมลองทุนต่างๆไม่ว่าจะเป็น hoodie นะครับ10 ตัวนะครับเสื้อยืด10 ตัวนะครับแล้วก็หมวกแก๊ปทั้งหมด 20 ใบนะครับซึ่งรางวัลด้านล่างนะ reward จะมีด้วยกัน2เลเวลนะครับอันแรกเลยสำหรับเพื่อนที่ยังไม่มีการ register นะทำการ register แล้วก็ KYC level 2 นะครับรวมถึงฝากเงิน deposit เงินเข้ามาขั้นต่ำนะ50 เหรียญก็รับไปก่อนเลยนะ10 USDT เป็น reward แรกนะครับ reward ที่ 2 ก็คือ reward จาก Lucky Draw นะครับเพื่อนๆที่มีการเทรดถึง 50,000 USDT เนี่ยจะได้การ์ดนะครับในการสุ่ม รางวัลด้านล่างเนี่ย นะครับซึ่งเพื่อนสามารถ spin แบบ 1 ครั้งก็ได้หรือว่า 5 ครั้งพร้อมกันก็ได้นะครับมันก็จะเลือกเลย ว่าเราได้อันไหนนะครับซึ่งจะมีทั้งเงินสดที่เราแจกให้เป็น USDT นะครับแล้วก็ตัว contract voucher ที่เพื่อนสามารถนำไปเทรดนะในตลาดได้แล้วก็ถ้าเกิดได้กำไรเนี่ยสามารถถอนได้นะครับแล้วก็พวกไอเทมลองทุนไม่ว่าจะเป็นหมวกแก๊ปนะครับ hoodie เสื้อยืดนะครับซึ่งพวกนี้เดี๋ยวผมจะจัดส่งให้ที่บ้านนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเพื่อนยังสามารถเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ Excel นะครับในการคำนวณเงินนะใน Discord ได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถเข้าห้อง OKX Signal ได้ด้วยนะครับที่บอก Direction ในการเทรดของผมเองก็อย่าลืมไปตามกันแล้วกันครับอันนี้อัปเดตตลาดกันนะครับในฝั่งของ Bitcoin นะก็ drop ลงมาแถวประมาณ 26,100 แล้วนะตอนนี้เป็นแท่งแดงใหญ่ๆนะครับต่อนะหลังจากที่ปิด time frame day ไปที่เรียบร้อยนะครับตอนปิด time frame day เนี่ยผมก็พยายามเคลียร์ position ให้หมดนะกว่าจะนอนก็ประมาณ7โมงนิดๆนะครับมันหลุดแถวประมาณ 27,200 ลงมา แล้วก็หลุดแนวรับเก่าที่เป็นแท่งเทียนที่ปิดเนี่ยแถวประมาณ 27,100 ลงมาเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยเคลียร์ position ไปให้หมด แล้วก็คุยกับเพื่อนในตัวห้อง OK Signal นะครับตรงนี้เราก็เจ็บกันน้อยหน่อยนะเจ็บน้อยกว่าที่เราคาดไว้นะครับเพราะว่าผมไปตั้ง stop loss แถวประมาณ 266 เลย แต่ปิดไปก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ปิดเนี่ยตรงนี้รูดไปโดนอีกหลายแสนเลยนะก็ดีละที่ปิดไปนะครับตอนนี้ลักษณะของการ breakout ของเขาเนี่ย ตัวรูปแบบ pattern แรก ตรงนี้ถูกทำลายไปละท่านเพื่อนลองดูนะครับการปรับเป็น sideway triangle ตรงนี้ที่เรามองนะถูก breakout ลงมาแล้วซึ่งตรงนี้มันเป็นลักษณะของการเบรกขา C ที่ fail ลงมานะครับ drop ลงมาเนาะซึ่งการลงเนี้ยจะเป็นการปรับที่ลงลึก แต่ไม่รู้ว่าเป็นลักษณะของ wave 3 ของ 1 ตรงนี้หรือเปล่า ในเคส 2 หรือว่าเป็นอีกเคสหนึ่งเดี๋ยวเรามานั่งดูกัน คราวนี้เคส2เนี่ยถ้า break out ตัวกล่องนี้ลงมาที่เป็นแนวรับแถวประมาณ 27,000 ที่ผมบอกเนี่ยปิดลงมาเป็นแท่งใหญ่ๆเนี่ยจะทำการ confirm ละ ว่าเขาจะ drop ลงมาเป็นขา A อันนี้คือเคสแรกนะครับซึ่งขา A เนี่ย พอเบรกตรงนี้มันลงแรงเพราะมีคนเนี่ยที่ panic ว่าเฮ้ยแนวรับตรงนี้ไม่เอาเอาไม่อยู่ใช่ไหมก็มีการเทขายเทขายเทขายออกมา ดังนั้นเนี่ยมันเลยเกิดเป็นการรูดของ wave 3เกิดขึ้นนะครับซึ่ง wave 3ตรงนี้ถ้าเกิดเราดูนะขา A มันจะมีทั้งหมด 5 ขาด้วยกัน drop มาเป็น 1 ละใช่ไหมขึ้นมาเป็น 2 ตรงนี้คนก็แบบเฮ้ยจะ break new high หรือเปล่านะครับแต่ก็ลังเลลังเลลงมาเป็น 1 2 เล็กๆ แล้วก็รูด3นะครับซึ่งการรูด3ตรงนี้มันก็จะลงไป target พื้นฐานนะของ wave 3ก็คือ 1.618 โดยประมาณนะครับแล้วก็มีการ sideway ลังเลเกิดขึ้นอีกทีนึง แล้วก็ drop ไปเป็น wave สุดท้ายของขา A ก็คือขา 5 นั่นเอง อาจจะ drop ไปแถวประมาณ 24,000แถวนี้ แล้วก็จะมีการ rebound เกิดขึ้น 3 ขา ซึ่งการ rebound ตรงนี้จะต้องดูนะว่า rebound ขึ้นได้ดีหรือเปล่า ถ้า rebound ขึ้นได้ไม่ค่อยดีนะครับ ครบ 3 ขาเร็ว ตรงนี้อาจจะรูดลงไปลึกได้นะครับ ซึ่งอาจจะ drop ลงไปแถวประมาณตัวแนวรับ Fibo นะด้านล่างนะครับ 21,400 ลงไปแถว 19,000 เลย ถ้าเกิดเราลองตี Fibo ดู ถ้าตรงนี้เป็น wave 1ที่เป็น wave 1ใหญ่ของรอบนี้นะครับ อันนี้คือเคสที่2นะ เคสที่3นะครับ ก็คือ drop ลงไปเร็วๆเลย แล้วตรงนี้ครบ 5 ขาเร็วๆ ก็จบเป็น C ไวๆซึ่งการจบตรงนี้อาจจะลงไปไม่ลึกมาก ก็เป็นขา2นะของ wave 3ที่กำลังปรับตัวขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดมันเริ่มมีการกลับตัว มีสัญญาณการกลับตัวแถวกล่องนี้นะ เราก็มาดูกันว่าเฮ้ย ตรงนี้กำลังจะวิ่งขึ้น3นะครับ ใน 3 ละ อาจจะ bull run ได้แถวๆนี้นะครับ ดังนั้นเราจะต้องมาวางกลยุทธ์นะ ว่าถ้าเกิดมันเป็นเคส1เคส2นะ หรือว่าเคส3เนี่ย เราจะต้องทำยังไงต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกัน คราวนี้ position เมื่อคืนนะครับ เราก็เคลียร์ time frame เล็กไปละเดี๋ยวเพื่อนดูก่อนว่าเคลียร์ไปนะ ตอนช่วงดึกๆ ว่าผมปิดไป ก็จะมีตัว long BTC time frame เล็กใช่ไหมแล้วก็มีในฝั่งของ SAND นี่ เดี๋ยวให้เพื่อนดูก่อนว่าเคลียร์ time frame เล็กไปตอนช่วงกี่โมงนะก็มอนิเตอร์ ค่อนข้างดึกเลยนะครับเนี่ย time frame เล็กเคลียร์ก่อนนะตอนช่วงเที่ยงคืนกว่าละ นะครับกำไรเปเป้เมื่อวานก็โดนกบไปก็ถือว่าเจ๊ากันไปผมไป short เปเป้มาวันก่อนนะครับได้ประมาณเกือบ 2,000 กว่าเหรียญใช่ไหมแล้วเมื่อวาน stop loss SAND กับ BTC ไป time frame เล็กก็โดนประมาณ 2,000 นิดๆนะครับก็เจ๊ากันไปคราวนี้ใน time frame day เนี่ยก็มีคนถามว่า stop loss เลยไหมผมรอดูปิดภาพ day ก่อนนะครับแล้วภาพ day เนี่ยมันลงมาอาการไม่ค่อยดีก็เลยปิดไปตอนช่วง7โมงเห็นไหมว่า close BTC L นะ long time frame day ไปนะครับซึ่งก็โดนไปมา 0.03 BTC ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับประมาณ 40,000 3-4 หมื่นนะก็เขาเรียกว่าน้อยกว่าที่เราคำนวณไว้แล้วกันนะครับตอนแรกวางไว้เป็นแสนเลยแต่ก็โดนไม่ถึงก็ถือว่า save ไปค่อนข้างดีนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะ position ก็โล่งหมดเลยนะครับในฝั่งของกราฟเนี่ยเราต้องมานั่งดูกันต่อว่าตอนนี้ ถ้าเกิดเราจะทำการเทรดนะครับมันเริ่มมีการเบรกตรงนี้ลงมาใช่ไหม เราจะวิเคราะห์การเทรดยังไงถ้าเรามองว่ามันกำลังจะวิ่งในขา3เนี่ยเราอาจจะต้องไปหาจังหวะในการ short ละถ้าเกิดมีการ rebound เกิดขึ้นใน wave ย่อยเนี่ย มีการ rebound แล้วจังหวะในการ short risk reward ดีๆก็หาจังหวะตรงนั้นได้นะครับอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ต่อไปเนาะแต่ก็ยังไม่ทำอะไรรอดูตลาดก่อนแล้วกันเพราะว่าในฝั่งของเปเป้นะครับก็ drop ลงมานะอีกเกือบ 20% นะ ARB เนี่ยดูสภาพกันนิดนึงเป็นยังไง ARB ก็ drop ลงมาใกล้ๆ low ที่มันเบรกไปครั้งก่อนละนะครับแต่ไส้เนี่ยยังไม่ถึงนะ ในฝั่งของ SAND ที่เราเทรดกันนะเนี่ย เบรกทะลุลงมาละนะครับเป็นแท่งใหญ่ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะ drop ลงไปที่ low ล่างแล้วอยู่เฉยๆก่อนนะครับในฝั่งของตัวADA อ่ะเพื่อนดู ADA กัน ADA เนี่ยทรงค่อนข้างแข็งเลยยังดูเหมือน แข็งอยู่แข็งกว่าตัวอื่นนะตอนนี้นะที่ผมมอง ADA นะครับมีตัวไหนอีกนะฮะ ABE นะวันนั้นนั่งดูกันอยู่ว่าเฮ้ย ใกล้จะ drop ลงมาแถว low 2.28 ละอันนี้เราอาจจะหาจังหวะนะตัวพวกนี้ถ้าเกิดเราคิดว่าถ้าจะมีการ rebound เกิดขึ้นไปหาจังหวะตัวที่มันน่า bet พวกนี้นะครับแต่ถ้าเกิด คิดว่ามันน่าจะปรับตัวลงต่อก็ไปหาจังหวะตัวที่น่า short เพื่อที่ short ต่อลงมานะครับน่าจะดีกว่าในฝั่งตลาดอื่นๆเนี่ยดาวโจนส์ก็ drop ลงไป200กว่าจุดนะแต่ถามว่ามันเป็นแรงกดดันที่ทำให้ Bitcoin ร่วงหรือเปล่าผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่นะ NASDAQ นะครับก็ อาการยังดีอยู่นะเขียวขึ้นมาต่อนะครับทองคำนะครับก็ตึงๆอยู่แถวนี้นะ เนี่ยถ้าใครที่ถือ position ในฝั่ง short อยู่ก็อาจจะคาดหวังว่ามันจะ dip ทะลุตรงนี้ได้ถ้า dip ลงมาทะลุตรงนี้เนี่ยจะเป็นการลูดให้เราเห็นละเพราะว่ามันน่าจะ break ขา4 sideway ตรงนี้เป็น sideway เล็กๆของขา4นะครับน่าจะมีโอกาสในการเบรก ลูดทะลุได้ก็เดี๋ยวถ้าใครที่ถือทองอยู่ก็โฮไปก่อนนะในฝั่งของการ short นะครับน้ำมันนะดูกันหน่อยภาพรวมเป็นยังไง Sideway อยู่ออกข้างนะครับ DXY นะครับดอลลาร์ก็ยังตึงๆอยู่นะมีการดีดกลับขึ้นมา อาจจะเป็นเพราะว่าดาวโจนส์ drop ด้วยในฝั่งของคริปโตBTC drop ด้วยนะคนน่าจะ flow ไปในฝั่งของตัวเงินสด USDT อะไรเงี้ยกันเยอะ นะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันว่าตลาดจะเป็นยังไง คราวนี้ให้เพื่อนดูนิดนึงว่า ตัว กิจกรรมนะอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันเหลือแค่ 6 วันเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวไฟล์ sell เนี่ยพอร์ตของเรานะที่เราได้มีการเทรดกันตัว scalping เนี่ยเรามีการ stop loss นะในฝั่งของ SAND ไปโดนไปนิดเดียวนะครับก็ยังมีกระสุนเหลืออยู่นะในรอบนี้นะครับแล้วก็ในฝั่งของการDCA หรือว่าการเปิด grid นะตรงนี้ก็มีทั้งหมด 9 ตัวด้วยกัน แล้วตัวแนวรับล่างสุดก็อยู่แถวประมาณ 24,000นะครับน่าจะรับอยู่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะตรงนี้แต่เราวางกรอบไปที่ 24,000 เลย คราวนี้เราอาจจะต้องหาจังหวะในการเทรด ขา short หรือว่าขาที่มันปรับตัวลงเนี่ยเพื่อเอา cash flow นะครับมาเปิด grid ในโซนล่างต่อ อาจจะเป็นบอร์ดตัวที่ 10 ตัวที่ 11 อะไรเงี้ยนะครับก็ลองวางกลยุทธ์กันอยู่ ผมก็จะพยายามทำให้ได้นะ คราวนี้ตัวพอร์ตของเราตัว grid เนี่ย drop ลงมาอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะมีการ hold position ในฝั่ง BC ที่ค้างอยู่ นะครับตัวไม้ grid เดี๋ยวไปดูกันนิดหนึ่งว่าตอนนี้ ตัวบอทเป็นไงบ้างนะครับ view all ไปเลย view all ไปเลย ถ้าเราลองดูนะตัว loss ตอนนี้นะมันก็จะมีไม้ที่ ตัว grid ที่ loss 40 กว่าเหรียญเลยนะครับแต่มันมีการ withdraw เงินออกไปละก่อนหน้านี้นะครับจำนวนไม้ที่มีการเก็บมาได้ให้เพื่อนดูนิดนึงอันนี้ 28 21 เห็นปะ50 กว่าเลยนะเนี่ยที่เรามีการถอนกันทุกวัน withdraw กันทุกวันเนี่ยวันละ1เหรียญ1เหรียญ2เหรียญอะไรพวกเนี้ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดโซนล่างกันต่อ เพราะว่าโซนตอนนี้กรอบในการเล่นของเราเนี่ยมันอยู่แค่ เดี๋ยวผมเลื่อนตรงนี้ก่อนนะ คลิกไม่โดนนะครับ มันอยู่ต่ำสุดนะที่เมื่อกี้เราได้มีการพูดคุยกันแถวประมาณ 24,000 ก็เดี๋ยวจะมาเปิดโซนล่างเพิ่มเติมเข้าไป อันนี้เป็นกลยุทธ์ถัดไปที่จะทำนะครับ ในฝั่งของเทรดเดอร์ทั่วโลกนะครับ พอร์ตแตกรวมกันนะ 24 ชั่วโมงนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเกือบ 60,000 คนเลย ก็รวมประมาณเกือบ 5,000 กว่าล้านบาทนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นในฝั่ง long เนาะที่ลูดลงมาฝั่ง long ก็แตกกันไปนะครับ อันนี้ก็ต้องบริหารจัดการความเสี่ยงได้ดีนะ และเพื่อนที่อยากจะเข้าไปแจมเรื่อง direction ในการเทรดกันนะครับ ใน Discord ก็จะมีห้อง OK Signal นะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปแจมกันได้ เนี่ยก็จะมีเพื่อนๆอัปเดตกันแล้วผมเนี่ยพออัปเดต position เสร็จปุ๊บก็จะใส่ไว้ใน pin ตรงนี้ ตอนนี้ position โล่งเลย เพราะว่าเคลียร์ position ไปตอนเช้าละ แล้วก็ไปหลับนะครับ ตื่นมาก็ลบไปอีก3%นะก็ถือว่าโอเค เราอาจจะได้ของที่มัน discount เพิ่มมากขึ้น แล้วก็กลยุทธ์อื่นเนี่ยอาจจะเก็บโซน grid ได้นะฮะ เพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาแจมกันก็เข้ามาในห้องเข้าร่วมโอเค member ตรงนี้นะครับ มากรอก UID ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวน้องเขาจะให้ยศนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ Excel ในการคำนวณเงินเมื่อกี้นะที่ผมเปิด แล้วก็ตัวห้อง OKX Signal ที่สามารถเข้าไปดู direction การเทรดส่วนตัวของผมได้ที่อัปเดตเรื่อยๆ เป็น real time นะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปแจมกันแล้วกัน และสุดท้ายตอนนี้นะครับในฝั่ง Bitcoin ก็ drop ต่อลงมาอีก 3%เนาะหลังจากที่ปิดภาพ day ไปตอนช่วง 7 โมงนะครับเราก็เคลียร์ position กันไปหมดละ ก็ save ไปได้เยอะนะ ถ้าเกิดยังโฮอยู่ก็โดนไปอีกหลายแสนเลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องมารอดูกันแถวประมาณ 26,000 จะเอาอยู่หรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมคิดว่าการปรับตัวลงมาใน wave 3เนี่ยมันจะลงค่อนข้างชันนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่เทรด future ถ้ามี short อยู่แล้วก็โฮไป หรือว่าคนที่ยังไม่มีเนาะก็อาจจะรอจังหวะในการ rebound นะครับแล้วก็เปิด short ตามลงมานะครับแต่คนที่เทรด spot เนี่ยก็ถือเงินสดไปก่อน เพราะว่ามันหลุดแนวรับลงมาละ ก็จะเทรดได้ direction เดียว มันอาจจะเทรดยากในช่วงขาลงนิดนึงเนาะสำหรับคนที่เทรด spot อยู่ก็บริหารจัดการความเสี่ยงกันดีๆแล้วกัน ถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีและก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ